นี่สวัสดีครับ นี่พบกับพี่สุธินาถปลากัดอีสานสายกัดครับ วันนี้มารีวิวรถส่งปลาครับ PHANTOM TA สองร้อย คาบูเอ็นโปครับเอ็นโป คาบูเอ็นโปครับ เครื่องยังฟิตๆเลย ครับรถส่งปลาครับรถส่งปลากัด ประจำค่ายครับ ใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่คือการล้มครับ สมอ ตาสมอ เทเสมอ นี่ครับ ใส่คาบูเอ็นโปครับ คาบูเดิม เสียครับ ใส่เอ็นโปเข้าไป นี่ครับ ดูโดยรวมครับ เครื่องแน่นครับ ฟังเสียงกันได้ครับ เครื่องดีครับ เครื่องดี เป็นโปร เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นโปร เสียงแน่น บิดสุดมือไม่ได้ครับ ไม่ได้ปรับให้ สุดๆครับ ส่งปลาครับ ส่งปลารถส่งปลาครับ มีเด็กด้วย ยามครับเฝ้ายาม ตามนี้ครับ PHANTOM TA สองร้อย นี่ครับ คาบูเอ็นโป หมาดๆครับใส่มาใหม่ๆ